อ่ะนะครับ อันนี้ก็เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 2จำนวนและตัวเลขนะครับ ก็ขอให้นักเรียนนั้นดาวน์โหลดเอกสารประกอบการเรียนนั้นไปด้วยนะครับ การเรียนครั้งนี้นะครับ ก็จะได้วิดีโอจาก Nestle นะครับ School Thailand นะครับ เอื้อเฟื้อ วิดีโอให้กับพวกเรานะครับ ทุกๆคนที่สามารถเข้าไปเรียนรู้ในเว็บของ Nestle School Thailand ได้นะครับ ก็ไปศึกษาดูนะครับ ของเรานั้นนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่จำนวนและตัวเลขไล่ลงมาเป็นระบบตัวเลขโรมันนะครับครูที่ครูเน้นย้ำแล้วก็ระบบตัวเลขฐานต่างๆ แล้วก็การเปลี่ยนเลขฐานในระบบตัวเลขนะขอให้นักเรียนเข้าไปเรียนแล้วก็ไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนด้วยนะครับ ครูก็ขอให้พวกเรานั้นไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ปริ้นเอกสาร การประกอบการเรียน แล้วก็หลังจากนั้นก็ศึกษาคลิปวิดีโอต่างๆ จนมาถึงการทำแบบทดสอบหลังเรียนนะครับ ก็ขอให้ลูกๆโชคดีครับ สวัสดีครับ